สวัสดีนะครับพอกับหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับมีมุมสูงของ
พี่น้อง
สถานที่ปราศรัยของสหพันธ์แห่ง เกษตรกรแหงประเทศไทยนะครับนี่เป็นบรรยากาศมุมสูงนะครับก็มีโรงเรียนโดนมากกับบริบินนะครับพี่น้อง ก็พื้นที่บ่ได้นะครับก็เลยมาขึ้นพาล่าทายนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศอยู่ทาง
ถึงวันที่ห้า นี้
คอกประปานะครับอยู่ช่วงพญาไทนะครับน่าจะเป็นเขตพญาไทนะครับก็เลยบ่ค่อยสันทัดทาง
ว่าเราคือคนไทย
นี่เท่าไหร่นะครับทางกรุงเทพเท่าไหร่นะครับเด้อนะครับ
ต่อไป
ก็เลยเอาพาเรื่องการเรื่องอะไรมาเบิ่งกันนะครับ
เพื่อที่จะมาขอส่วนบุญ
ครับนี่บรรยากาศเด้อพี่น้องนะครับ
คำถามคือ เรามา
บรรยากาศการชุมนุมนะครับของสหพันธ์เกษตรกรแหงประเทศไทย
ข้อหนึ่งถ้าตอบข้อหนึ่งคือมาเพื่อ
อยู่คลองประปานะครับหน้ากระทรวงการคลังนะครับ
ไทยและจะ
กระทรวงการคลังนะครับ
คนอื่นถ้าผู้ใดเป็นเมียก็นำหัว ผู้ใดเป็นผัวก็นำเมีย
พี่ก็จะบ่เห็นผู้ปราศัยนะครับเพราะว่ามันไกลนะ
มันต้องนำแน่
ครับคงจะบ่เห็นกันนะครับ
ไปแล้วมันไม่ได้มีสิทธิ์นำข้อหนึ่งนะถ้าตอบ
ไกลนิดหนึ่งนะครับผมก็เห็นนะครับได้ฟังแต่เสียงนะครับ
ขอส่วน
เสียงขยายเสียงก็พอจะได้ยินอยู่นะพี่น้อง
ใครตอบ
เสียงขยายเสียงนะครับบรรยากาศบนนั่งฟังนะครับเพราะว่าฟัง
อาตอบตอบผิดใช่ไหม ฮะ ผมถามว่าใครตอบข้อสองยกมือขึ้น
บรรยากาศสดๆ
ใครตอบข้อหนึ่งยกมือขึ้น ใครไม่ตอบสักข้อยกมือขึ้น
ทางแกนนำสหพันธ์เกษตรกรแหงประเทศไทยก็กำลังปราศัยกันนะครับ บรรยากาศพามาเบิ่งกันนะครับ
ผม
เอาที่ที่เบิ่งได้นะ
เพื่อที่จะให้คนที่จะไปเป็นผู้นำคนต่อไป
เบิ่งนะครับมีโอกาสมาร่วม กับพี่น้อง
เอาไปปราบผู้ตาม
ครับ
เอาไปใช้ปราบผู้ตาม ไปนำเขาต้องมีแนวปราบเขาใช่ไหม เอออยู่บ้านใช้อะไรปราบหัว ใช้อะไรปราบหัว เออ หนูไม่มี
ใต้สะพานลอยทางด่วน
ใช้อะไรปราบหัว ใช้ปาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะฝาก เพราะว่าเราจะต้องไปทำอะไรต่ออีกมาก เป็นหนี้ ใครเป็นหนี้ต่ำกว่าแสนยกมือขึ้นสิ ต่ำกว่าแสนนะ ถ้าใครเป็นหนี้เกินแสนยกมือขึ้น ยกไปยก คนเลย
ใช้เงินแสนบ่มีความหมายนะพี่น้องนะครับ
มาเอาวิชาไปสู้ ไม่ยกเยอะแต่